น้องจะเอาสีอะหยัง
เอาสีฟ้า
ก็ลงไม่พอแล้ว
ลงบ่ลงบ่ลง ค้านเป๋นข่าว
ต๋ายจังมึงเต๊อะ กูรำคาญ นายไอ้เสม ตี้ปาไปผ่อผ้าม่านเนี่ย ตี้ฝางอะ
โอ้ บอกแล้วเหรอ เจื้อใจ๋เสม เรื่องผ้าม่านไว้ใจ๋เสมได้เลย นี่เลย ผมจะบอกให้คุณ ไปหาน้องเอกพลเลย อันนี้ซี้ปึ๊กเลย เอกพล เปิ้นขายผ้าม่าน เอกพล วังทองผ้าม่าน ขายตี้ฝาง อยู่เยื้องกับแมคโคร สาขาฝาง คุณไปเลย เนอะ บอกเลยว่ามาจากผม ไอ้เสมแนะนำมาอีก บอกไปอีก
ได้เลย
ไปติดก๋าน ไปเยียะก๋านเยียะงานนะ ผ้าม่านนี่นะ ขึ้นบนหลังคา ขึ้นคนเดียวขนาด
แล้วมันไปขึ้นบนหลังคาแฮ่หยัง เปิ้นติดผ้าม่าน เปิ้นก็ติดในบ้านก็บ่า
เออ นั่นแหละ ติดในบ้านนั่นนะ
แล้วไปติดบนหลังคาหยัง
โอ้ ก็ขึ้นลวดไปด้วยกั๋นหมดนะกะ
มันไปขึ้นตี้ไหน
ขึ้นบนหลังคา ลงหน้าต่าง ก็ติดตี้หน้าต่างหั้นกะป้อ เข้าใจ๋ก่อ สู้ชีวิตขนาด ขนาดป่วย เส้นเลือดแตกแต๊ๆ เปิ้นยังไปคุมก๋านคุมงาน เยียะก๋านเยียะงาน ออกนอกสถานที่ทุกวัน ถ้าจะหื้อมั่นใจ๋ จะหื้อดีต้องนี่เลย วังทองผ้าม่าน โดยเสี่ยเอกพล
เฮ้
จะไปลืมอุดหนุนกั๋นตวยนะครับ เดี๋ยวเอาเบอร์โทรตี้หาไปเลย กินบ่ต้องมาเบ้ๆ เอาเบอร์โทร 08 โอเค จัดไป ผ่อเหีย
เออ ไหน น้อง ตี้ไอ้เสมมันบอกร้านผ้าม่าน
ก็ตี้เนี่ยกะร้านวังทองผ้าม่านน่ะ ตี้ไอ้เสมเปิ้นโทรมาบอกอะ ป้ายเปิ้นเปิ้นมาเล่นเนี่ย
ไปผ่อผ้าม่าน
อ้ายลงไปคนเดียวเต๊อะ เดี๋ยวกั๋วมันจะเป๋นข่าว
ป้อ แล้วแต่มึงเต๊อะ สุมาเต๊อะ กูไปผ่อคนเดียวก็ได้
เออ ไป
ไปละ ผ่อคนเดียว วังทองผ้าม่าน เออ ร้านปิดอะ ร้านมันปิดอะ
ปิดหาป้อหยัง ยังบ่ผ่อกระจกหั้น
อ๋อ กระจกนี่อะ
แม่น
ฮะ กูนึกว่ามันปิด โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้สิทธิ์กำพลผ้าม่านนะครับ
ครับผม เจิญลุงชัยนั่งครับผม
ครับ
โอ้ สวัสดีครับ เป๋นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับผม ไอ้เสมโทรบอกผมตะกี้กำละว่าลุงชัยจะมาผ้าม่านเนาะ
ครับ
โอ้ ยินดีครับ ยินดีครับ
มันโทรบอกผมว่ากะเดียวมันตวยมา
อ๋อ ดีแล้วครับ
ครับ มันหื้อผมมารอนี่ก่อน
ครับ เดี๋ยวผมหื้อราคาพิเศษเลยครับผม
ครับผม ได้เลยครับ
โอ้ นี่เหรอ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ สบายดี เอ้า ครับ บ่ปะกั๋นเจ๊นเมินน่ะ
โอ้ เจ๊นเมินแต๊
โอ้โห ยินดี ตั้งสมัยอยู่อีซูซุละ
ครับเจ๊นเมินแต่ว่าเนอะ
โอ้ ครับผม
มีอย่างบอกผมได้เลย
โอเค อันเนี้ยจะหื้อดูแลลูกบ่าว พอดีลูกบ่าวผมมา พอดีมีเมียตังเพตังฝาง ครับ ลูกบ่าวนี่เป๋นลูกบ่าวนี่คือคนล่า ครับ พอดีมีแฟนมีหยังแล้วก็แป๋งบ้านแป๋งหยังนะก้า
ได้เลยค่ะ
ตี้จะเจ๊าโทรมาว่า อันพอดีลูกบ่าวจะเข้ามาผ่อผ้าม่านเน้อ เห็นน่ะ
อ๋อ เจ้า
เออ คนเนี้ยเลย
โอเค อันนี้ลูกบ่าวคนล่า
ครับ คนล่า
แล้วคนเก๊าจะมอกใดไอ้เสม
โอ้ คนเก๊าจะสีจะลึกเลยนี่หน่อย ครับ
เจ้า เจ้า อันนี้มันสีอู้ง่ายจ้ะ
อู้ง่าย
อู้สองกำ
ครับ อันนี้มันเอา คุณเตี้ยเปิ้นเอาขวดนมล่อนะ อ๋อ อันนี้เป๋น เจ้า ต้องเป๋นขวดเขียวๆ อ๋อ มาล่อ <laughs> ยิ้มหวาน ยิ้มน้อย ยิ้มใหญ่อะ ครับผม
ได้ครับ
แล้วประเดี๋ยวนี้จะเอาเมียมาตวยก่อ
เออ อยู่ในรถฮะ
อ๋อ อยู่ในรถ เออ
ฮะ จวนลงก็บ่ลงอะ อีผีบ้าเนี่ย
โอ้ กะ เนี่ย เออ เดี๋ยวก่อน แล้วประเดี๋ยวนี้จะ แต่เจ๊าผมโทรบอกว่าคุณต้องก๋านผ้าม่านอี้ บ่ใจ้กะ
เออ
แล้วบอกเปิ้นหรือยัง
บอกแล้ว
น้องเซาะผ้าม่านหื้อเปิ้น เอากี่ผืน
สามผืน
เอาสามผืน ผืนละกี่เมตร เอา
3 เมตร
ว่าไปเลย บ้านหลัง มันไปเถิงยาย 3 เมตรอะ ไปถามมา ไปถามแฟนก่อน จะเอากี่เมตรแต่
เออ เดี๋ยวให้ไปถามก่อน
ไปถามแฟนก่อน ไป
น้อง จะเอาผ้าม่านยาวกี่เมตร
เอา 5 เมตร สามผืน
อันก็ลงมาผ่อตวยกั๋นกะ ไป ไปผ่อผ้าม่าน แฮนี่ รำคาญ
สรุปบ่าเดี่ยวนี้ไปถามมาแล้วว่าใหญ่หมอ มานั่งหำละ ยอบนั่งหำละ บ่าเดี่ยวนี้เอา 3 เมตรห้าผืนแม่นก่อ
5 เมตรสามผืน
ไปแล้วบ่เฮยสมอง บ่าเดี่ยวนี้เอา 5 เมตรแถมละ
เออ
เออ 5 เมตรสามผืน
เออ
แล้วสีเหรอ จะเอาสีหยัง ฮู้หรือยัง
ฮาบ่ฮู้
ไปถามเลย
ฮาต้องไปถามแฟนฮาก่อน ไม่เอาสีอะหยัง
น่ะ ก็ไปถามเนี่ย
เออ
โอ้โห บัดเตียวมันเข้าเตียวออกนะเบย
ฮาก็ปวดแข้งเหมือนกั๋นนะ
สีหยัง
น้องจะเอาสีอะหยัง
เอาสีฟ้า
ก็ลงไปผ่อแล้ว
ลง บ่ลง บ่ลง ค้านเป๋นข่าว
ต๋ายจ้ะมึงเต๊อะ อู้ กูรำคาญ
ปึ๊บ มาแล้วเฮ้ย หม้อพ่อง อ้าว สรุปเอาสีหยังบอกเปิ้น
เอาสีฟ้าครับ
แฟนจะเอาสีหยังเหรอ
สีฟ้า
โอเค ตกลงสีฟ้านะคะ สีฟ้าลุงชัยมีสีฟ้าอ่อน ฟ้าน้อย ฟ้าน้อยๆ ฟ้ากลาง ฟ้าเข้ม
อ๋อ อ่ะ ขอผ่อแคตตาล็อก
ได้เลยค่ะ ได้เลย อ่ะ นี่นะคะ ลุงชัยลองเปิดผ่อเนอะ
ครับ
เจ้า
เลือกผ่อสีหยัง แล้วแฟนคุณจะเอาสีหยัง ฟ้าอ่อน ฟ้าเข้ม ฟ้าน้อยๆ ฟ้ากลาง เอา หาว่าใครจะไปรอบนะ
ก็มันบ่ยอมลงรถอีเนี่ย
อั้นก็ต้องเอาไปหื้อเปิ้นเลือกปุ้นเลย
เออ
เออ ไป ไปล้อม เอาไปหื้อเปิ้นเลือก แฟนคุณนี่เอาใจ๋ยากขนาดอะ
เดี๋ยวให้ไอ้บุ๊บหัวมัน น้อง จะลงบ่ลง
บ่ลง
จะเลือกสีหยัง ฟ้าอ่อน ฟ้าเข้ม
เอาสีฟ้า สีฟ้า เอาสีฟ้า
ก็ลงมาเลือกดูด้วยกั๋นก่ะ ถ้าบ่ลงให้กูจะเผารถเน่อ ไป ไปผ่อ มัวก็อายอยู่หั้นนะ อ้ายเตียวขึ้นเตียวเร็ว ไปฮ้องเนี่ย อ้ายป่อยเป๋นลมต๋ายแล้ว ไป เข้าไปเลือก อ่ะ
โอ้ มาแล้วเฮ้ย
ไปอู้กับเปิ้น
เป๋นว่างามอย่างอี้ลอ
เอา เลือกเอาเลย จะเอาสีอะหยัง อู้กับเปิ้นนี่
จะเอาสีฟ้า
ก็เลือกผ่อกะ มันมีเข้มกับ
อ๋อ เลือกกับ
สีจางอะ
เลือกสีฟ้า เอาสีฟ้า
เอาสีฟ้า สีฟ้า เข้าใจ๋แหละ แฟนคุณบอกว่าสีฟ้า บ่ปะเต๊อะกาสีฟ้า ก็แฟนคุณเปิ้นรอเนี่ย
ก็นี่ลอ สีฟ้า
ชอบก่อ
บ่ชอบ บ่ชอบ สีนี้บ่ชอบ
เอาสีหยัง
สีฟ้า
แล้วมันบ่ใจ้สีฟ้ากะ
สีนี้บ่ชอบอะ
แล้วเอาสีหยังกั๋นแน่
สีฟ้าเนี่ย
ก็เนี่ย ก็สีฟ้า จะเอาสีหยัง สีเขียวอะ
สีฟ้าเนี่ย แต่สีนี้
ก็เนี่ย สีฟ้า จะเอาสีอะหยัง โอ้ กูตวยจังละบาด เลือกคนเดียว
ก็ยังบ่อู้ ก็เป๋นแฟนกั๋นยังบ่อู้กั๋นหมด
โอ้ ก็สีฟ้าเนี่ย
น้องเปิ้นว่าสีฟ้าบ่าเดี่ยวเนี่ย น้องจะเอาสีฟ้าหยังครับ
สีฟ้าให้ดูก่อนกลับ ไอ้ใจเปิด
เอาเลือกคนเดียว
เออ ตั๋วเป๋นแฟนเปิ้น ตั๋วเป๋นแน่ๆ แน่ๆ ได้ไปละ บัดจะมาฮับผิดชอบนี่ครับ พอลายนะ
เอาอย่าง นี่
นี่สีหยัง สีฟ้าหยัง
สีเขียว
โอ้ ก็เปิ้นต้องก๋านสีฟ้า น้องเปิ้นต้องก๋านสีฟ้า
กูตวยใจ๋ยาก เลือกคนเดียวมึงเต๊อะ
เอาสีฟ้าอ่อน สีฟ้าเข้มเอี่ย
เนี่ย
บ่ค่าได้เฮ้ย สีฟ้าเอี่ย
โอ้ อั้นก็บ่ต้องซื้อ กูบ่ติดแล้ว ตวยใจ๋ยาก ไม่ยากแก้ว
บ่ติดละ บ่ติดผ้าม่านแหมบ่
บ่ติดแล้ว
โอ้ แล้วมาเถียงกั๋นตี้ร้านเปิ้นว่าเปิ้นบ่เดือด บ่เกรงใจ๋เปิ้นกา
บ่ เลิกกั๋นเต๊อะบ่า บ่ต้องเป๋นแฟนกั๋นแล้ว
เอาเลิก แต่คบกั๋นได้ ก่ำลังคบได้ 4 วัน วันนี้จะเลิกละ
เออ ตวยใจ๋ยาก
ตวย โอ้ ตวยใจ๋ยาก
ก็สีฟ้า
ฮะ เปิ้นยังบอกว่าสีฟ้า
ไป
น้อง ไปผ่อ
เอ้ย เดี๋ยวนี้อู้กูดีแล้วเนาะ กี้เอ็กใส่ ใค่อยากแล้วเนาะ
เออ ใค่อยากขนาดละ
บึดมึงนี่
เลือกเอาเลย
บึดมึงนี่อด
น้องจะเอาสีหยัง
เออ เอกอะ ดูด้วยกั๋น กะเฮานอนด้วยกั๋นก็ดูด้วยกั๋น หื้อมันเข้าบรรยากาศ เอาสีหยังดี สีฟ้าเนาะ
แล้วแต่ อ๋อ
อู้ดีอีกอะเนาะ
โอ้ ผ้าม่านเปิ้นนักเบย หาเลือกบ่ถูก
อ้าว แล้วยังบ่เอาแฟนเลือก แฟนเลือกบ่ถูกอะ แล้วคิงไปละไปขว้างเปิ้น ยายเปิ้นเลือกคนเดียว เปิ้นไปยืนปู๊นน่ะ
ก็มันก็บ่เอาอะหยังสักอย่างนี่หาเนี่ยได้
บ่เอาเหรอหม้อ
เออ
เจาะไข่แดงเปิ้นใค่ก้ายแล้วก้า เจาะ
โอ้ย ไข่แดง ใจ๋มันยากเบ้ย หื้อเลิกขว้างละ
โอ้ ถ้าขว้างแต่หาสูบต่อเนอะ
เอาเลย
ฮะ
หาดีๆ โยก
โอ้ แต๊ก็ว่าเล่น
แต๊
โอ้
เอาไปเลย
อันเสร็จหาเนอะ
เออ
ป่ะ ไปต่อป่ะ
เนี่ย เขาได้สีฟ้า
เขาได้สีฟ้า อู้ย บ่มีปัญหาครับ เดี๋ยวเสมจัดหื้อแจ่มๆ เลย เอากี่ผืน
เอา มันมีสองหน้าต่างเนาะ สองบานเนาะ
หน้าต่าง เอาสองบาน สองบาน
บ้านก็ยังปกเสาอยู่
แป๋งแล้วหรือยังบ้าน
ปกกับเสา
พร้อมให้ผมเข้าไปอยู่หรือยัง
ปกกับเสาอยู่ หื้ออ้ายเสมไปต่อ
อะหยังก็ขออู้
ปกกับเสาบ้านอยู่
อ้าว แล้วผ้าม่านนี่จะซื้อไปที่ไหน
เตรียมไว้กะ
บ้านยังบ่แล้วเตื้อ
ก็ทีลุงชัยเปิ้นจะซื้อหื้อไง
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เปิ้นไปแล้ว เปิ้นบ่เอาละ
บ่เอาแล้ว ลุงชัยปกเสาไว้หื้อ
ปกเสาไว้หื้อ
บ้านยังบ่แล้วเตื้อ
บ่แล้ว
แล้วมาซื้อผ้าม่านไว้รอ โอ้ ครับผม แม่ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิ๊กก่อนเนอะ
เจ้า
โอ้ย ปิ๊กสารภีแม่
ปิ๊กสารภีก่อนเนาะ
ครับผม ครับผม
แล้วปิ๊กมาไปลืมเนอะ
โอ้ บ่มีปัญหาแม่ เดี๋ยวผม ถ้าผมได้มาตางเพแหม เดี๋ยวผมจะมาจัดการหื้อ ครับผมแม่ ผมไปแล้วครับ ขอบคุณครับ ครับ ครับ ไปก่อน ประตูไปทางใดปะ อะจืบ ผ้าม่านดีๆ หาซื้อได้ตี้ไหนนะครับ ตี้นี่เลย วังทองผ้าม่านนะครับ ร้านเสี่ยเอกพลนะครับ ร้านตั้งอยู่นะครับ เยื้องแมคโครนะครับ ตี้ฝางนะครับ มาหาซื้อกั๋นได้นะครับ มาอุดหนุนกั๋นได้เลยนะครับ ผ้าม่านดีๆ ราคา
ย่อมเยา
ราคาย่อมเยา
ไม่แพง
ไม่แพงนะครับ มีหื้อเลือกทุกสีนะครับ ผ้ามีหื้อเลือกทุกเกรดนะครับผม จะไปลืมมาอุดหนุนกั๋นตวยนะครับ ไอ้
ที่ร้านวังทองผ้าม่านนะครับ